เอาละครับโอ้เอาละครับเอาละครับเอา เอารอบที่สองรอบที่สอง โอ้ยจวดจวด โอ้เยี่ยมเยี่ยม <laughs> ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้ช่วงเช้าๆครับมานั่งดูเขาหว่านแห น้ำขึ้นเยอะแล้วครับมานั่งดูเขาหว่านแหน่าจะเป็นพวกปลาใหญ่น่าจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ก็อยู่ที่ ฝายน้ำล้นครับหลวงปู่หงครับทุ่งมนปราสาทสุรินทร์ ก็ เป็นบรรยากาศโดยรวมครับช่วงเช้าๆมานั่งรอกันแล้วครับ เอาละครับเช้านี้นะครับ ยังไม่ได้หว่านสักแหเลย นั่งรอแล้วครับโอ้หนุ่มใบ หนุ่มใบนั่งรอแล้วครับ เจ้าเก่าครับเจ้าเก่า ปลาตัวใหญ่ๆเริ่มกระโดดแล้วครับน้ำเยอะ ว่าเมื่อวานเข้าเยอะเลย แหหนึ่งได้กระติกหนึ่งอ่ะบาง น่าจะหลายโลครับเป็น 7-8 โล เอาวันนี้เราลุ้นครับช่วงเช้า7 โมงเช้า ประมาณสักแดดออกหน่อยๆครับน่าจะเริ่มกระโดด โน่นครับป้อมตกเบ็ด <laughs> เกือบท่วมแล้ว หมายตกเบ็ดครับ ผมถ่ายให้ดูวันก่อนที่แกตกได้ปรากฏหมายนั้นเกือบท่วมแล้วครับ เอาแล้วครับแกมาแล้วแกมาแล้วน่าจะได้ปลาเยอะครับ เดี๋ยวจะไปดูปลาก่อนครับผม เอาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องได้ปลาไหม
มา นี่มาตี 5แล้วเลย
อ๋อ
ปลานี่
นึกว่าได้เห็ดปลาพี่น้องได้ทั้งปลาได้ทั้งเห็ด
อันนี้ปลา ปลากุด
ปลาเห็ด
อันนี้เห็ด หน่อย
<laughs> อากาศสวยครับปลาสวย
มาตี 5 แล้ว
รอลุ้นตรงนี้ต่อครับ เอาแล้วครับลุกขึ้นแล้วครับลุกขึ้นเตรียมตัวรอแล้วครับ สองช็อตคู่ครับสองช็อตคู่ เริ่มมีกระโดดให้เห็นแวบๆ จะบอกเมื่อวานมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ เมื่อวานผมไม่ได้มาติดไปถ่ายลงแหกันบัตร 3,200 รอลุ้นครับรอลุ้นครับจับแหรอแล้ว ปลาเริ่มกระโดดให้เห็นแล้วครับปลาเริ่มกระโดดให้เห็นแล้วครับ นั่งรอมาสักครู่ใหญ่ๆแล้ว มีกระโดดให้เห็นปุ๊บวับปุ๊บวับอยู่ครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับเริ่มกระโดดได้เห็นแวบๆแล้วครับ ยืนรอแล้วยืนรอแล้วครับ ฝั่งนี้สองฝั่งนู้นสาม นะครับ ก็นั่งรอเหมือนกันครับผม และแล้วก็นั่งอีกแล้วครับ <laughs> โดนปลาหลอกครับโดนหลอกล่อไปหนึ่งสองรอบแล้วครับ อ้าวนั่งนั่งนั่ง ยืดเส้นยืดสายครับลุกนั่งลุกนั่งอยู่นี่แหละ อ้าวลุกขึ้นยืนอีกแล้วครับลุกขึ้นยืนอีกแล้วครับ <laughs> เอามองหน้ากันอยู่ครับ เอายังไงเอายังไง เอาลุกขึ้นยืนเลยแล้วลุกนั่งลุกนั่งสองรอบสามรอบแล้ว เอาปลาเริ่มกระโดดมาเรื่อยๆครับ ชัวร์ไม่ชัวร์แค่นั้นแหละครับ รอการตัดสินใจครับผม เอาดูครับ แต่ละคนครับดูครับจ้องอยู่ครับ <laughs> หลังเช็คความพร้อมครับ <laughs> เริ่มปลาหลอกครับ ปลากระโดดปั๊บปั๊บแล้วก็เงียบโดดแป๊บแป๊บแล้วก็เงียบ เอายังไงเอายังไง นั่งขึ้นแล้วครับ <laughs> นั่งไปหนึ่ง นั่งไปหนึ่งแล้วครับ แล้วก็นั่งไปสองครับผม <laughs> เดี๋ยวดูสีหน้าก่อนครับ ดูสีหน้าครับ <laughs> น้ำตาปริบๆแล้วครับ เอาแล้วครับตั้งสมาธิดีๆครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับลุกขึ้นแล้วครับผมลุกขึ้นแล้วครับผมเอายังเอายัง เอายัง คนหลังต้องรอคนหน้าครับ คนหลังต้องรอคนหน้าครับเอาไง เอาไม่เอา เอาไม่เอา เอาแล้วครับ และแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับอารมณ์นี้แหละตัดสินใจแล้วจวดจวดนะ บอกหลายรอบแล้วขอลองสักหน่อยนะ เอาละครับดูครับดู อะไรอะไร อะไรไม่รู้ มาหรือยังครับโอ้ เอา ยังพอได้อยู่ครับยังไม่เยอะ สัก10 ตัวไปครับ เอาติดอะไรทางนู้น ดูหนุ่มใบครับดูหนุ่มใบครับ ดูหนุ่มใบครับ ปีที่แล้วเขาเข้าอย่างนี้แหละวานด้านท้าย สงสัยน้ำจะวนแรงมั้งครับ <laughs> โอ้ยเข้า ยังไม่เข้าไอ้สองตัว เอา
นี่นะ
สองสามตัวครับ
เฮ้ยมันยังไงมันคลิปที่ไปรถมัน
อย่างเชิงอย่างเชิง โอ้มีตัวใหญ่อยู่ครับมีตัวใหญ่อยู่ ปลารากกล้วยด้วยครับ ปลาซิว
โตมาโชบ้านมาไงมุ้ยไงปีพระโตมา
นะครับ หลายตัวอยู่ครับ ชุบหัวพอดีโน่น <laughs> อย่างมันน่ะอย่างมันนะครับ รอติดตามกันต่อครับผมกดปลาก่อน เห็นบอกว่าได้ปลาข้าวครับได้ปลาข้าว นี่เราโอเซสตุ้ย
ด้วย
โอ้1 กิโล
ลูกอยู่ไทย
เอ๊ะนี่ <laughs> นี่ครับ
ไทย
เห็นแล้วบานมันไหนมุ้นตะบัน
อันนู้น บ้านปูน
เออ
บ้าน
นี่ตอนนี้จะเลี่ยนไหม
ลี
เหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อไส้เดือนพี่น้อง
ไอ้ไม่กดล็อกเบอร์มือเคยอยู่เนาะ
แล้วครับทางนู้นเขาหวานกันแล้ว มองไม่ทันครับเมื่อกี้ ได้อยู่ครับผม พอได้ปลดอยู่ครับ เอาปลาตกด้วยโอ้หลายตัวอยู่ครับตรงขาวเลย มาแหข้างล่างแหข้างล่าง เข้าไหมครับ เข้าไหมครับ ข้างล่างเข้าไม่กี่ตัวครับ ถูกด้านบนครับ เดี๋ยวเดินไปดูสักหน่อยครับ มาแล้วครับ ผลงานเมื่อกี้ ผลงานเมื่อกี้ เฮ้ย ត្រូវស្នំតែមិញ นี่ ยะ โอ้ย พี่น้อง คืออยู่ คืออยู่ทางนี้นี่ បានទៅណាហើយ ត្រូវបានទៅណា ទៅត្រូវនេះ เอาเพิ่งถูกครับ ต้องรอจังหวะพี่น้อง อยู่กับโชค อยู่กับหมาน อยู่กับดวงด้วย วันนี้พร้อมมากครับ น้ำแข็งนี่เกินครึ่งถังอ่ะ <laughs> ปลาซิวอ้าวยังไม่ค่อยขึ้นครับ โอ้ ปลาระกล้วยตัวนี้อ้วนมาก ครับ ปลาขาวบาง ปลาใบไผ่ รอลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ ปลาครับ เอาแล้วครับ ปลากระโดดครั้งเดียวแล้วก็หายเลย ปรับบังเกอร์ใหม่ เอา <laughs> เอาจาก โอ้ กระสอบปุ๋ยจะขาดแล้ว เอา ดูครับ กระสอบปุ๋ยมันจะขาดแล้วพี่น้อง ดูหินกลิ้งเลย <laughs> ขยับให้มันได้ระดับน้ำเลยครับ เอาแล้วครับ ทางนู้นหว่านอีกแล้ว หว่านอีกแล้ว อ้าว ได้ก่อนทางนี้ อ๋อ จะห่อแล้วครับ จะห่อปลาแล้วครับ กันร่วงครับ กันร่วง เข้าไหม เข้าไหม น่าจะเข้าอยู่นะครับ รวบแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เอา ทางนี้ปรับ ทางนู้นก็ปรับเหมือนกันครับ ปรับเปลี่ยนตามระดับน้ำครับ น้ำแรงมาก อะไรมาก น้ำยังไง โอ้ แล้วแต่สูตรครับพี่น้อง อันนี้ปรับเสร็จแล้วก็เตรียมแล้วครับ เตรียมแหรอแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกสักช็อตหนึ่งสิครับ เอาละครับ รอบนี้สับตำแหน่งกันครับ เอาให้หนุ่มใบ้มาอยู่ด้านบนบ้าง สลับกัน เอาละครับ โอ้ เอาละครับ เอาละครับ เอา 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 <laughs> เอา รอบที่สอง รอบที่สอง โอ้ย จวด จวด เออ มูริจา เดี๋ยวรู้กันครับ <laughs> โอ้ ได้ปลาใหญ่ ปลาโคก ปลาโคก <laughs> อ้าว อ้าว เป็นจังไดครับ พอได้ลุ้นไหมพี่น้อง อ้าว ได้ปลาน้ำนมหนึ่งเลย <laughs> ได้ปลาตัวซิวสี่ห้าตัวอยู่ครับ เอา เอา โอ้ หมอ โอ้ อะไร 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 ทำหน้าอะไรอย่างนั้น โอ้ กินเธอมู่แย่แน่ไหม <laughs> เอา เอา พี่น้องมา เห็นทำหน้าอู้อู้อู้อยู่ โอ้ เยี่ยม เยี่ยม <laughs> หนุ่มใบ้บอกมีเยี่ยมครับ มีเยี่ยม เยี่ยมอะไรไม่รู้ ไอ้ยะ ยะ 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 โอ้ เยี่ยมจริงๆ ครับ เยี่ยมจริงๆ ตัวใหญ่ๆ <laughs> อ่าฮะ เอาไปดูสักหน่อยครับ มีเยี่ยม มีเยี่ยม <laughs> เยี่ยม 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 โอ้ นู่นครับ เจอตัวใหญ่ๆ มาแล้วพี่น้อง แบบใหญ่ๆ เลยครับ มีปลาอีไทย ปลา โอ้ หลายปลาอยู่ครับ ปลากระมัง เริ่มเข้าแล้วครับ เริ่มเข้าแล้วครับ เตรียมน้ำแข็งมาครึ่งถัง <laughs> เออ ตรงนู้นแหทีครับ ได้ปลาเล็ก ครับ เข้าปลาเล็ก อ้าว แต่บรรยากาศครับ คนเริ่มมาหว่านกันบ้างแล้ว น้ำขึ้นเยอะครับ ฝนตกเริ่มทุกวัน เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับ อย่างนี้แหละพี่น้อง หาอยู่หากิน หมานไม่หมานสลับกันบ้าง วันไหนหมานก็หมาน วันไหนไม่หมานก็มีครับ อันนี้ถือว่าเริ่มโอเคแล้วครับ เริ่มปลาเริ่มเข้า เอาละครับ ปรับแผนใหม่อีกแล้ว <laughs> ปรับแผนน้ำใหม่แล้วครับผม ช่วงนี้จะเงียบอยู่ครับ ต้องปรับน้ำด้วย ต้องรอจังหวะปลาขึ้นด้วยครับ อันนี้รอแล้วแต่จังหวะพี่น้อง รอจังหวะ ปรับไปตามแผน เรื่อยๆ ครับ เอา คลิปนี้มาฝากกันแค่นี้แหละครับ พอเป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวรอติดตามครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ถ้าไม่ตรงนี้ก็ที่อื่น มีแนวหาปลาไปเรื่อยๆ นะครับผม ช่วงเช้าแค่นี้ก่อนครับผม